สวัสดีครับก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับมาวันนี้นะครับก็จะมาแนะนำสำหรับท่านใดนะครับ ที่ได้รับฟอร์มจากผมไปแล้วนะครับเนี่ยครับฟอร์มแบบ เยี่ยมบ้านเนี่ยนะครับหรือฟอร์มอะไรก็แล้วแต่นะครับ ที่ได้ไปที่มันมีการอัปโหลดรูปนะครับที่มันมีการอัปโหลดรูปแล้วรูปมันเคลื่อน มีรูปเคลื่อนแบบนี้นะครับมันไม่ตรงกลางแบบนี้นะครับเดี๋ยวจะพา แก้ไขนะครับวันนี้นะครับ วิธีแก้ไขก็คือให้เราเปิดเข้าไปในอีเมลของเรานะครับเปิด Google Chrome ขึ้นมาแล้วก็ล็อกอินด้วยอีเมลของเรานะครับที่เราใช้สร้างฟอร์มนะครับแล้วก็เปิดเข้าไปที่แอป Google แล้วก็มาที่ Google Drive นะครับ พอเข้ามาเสร็จปุ๊บนะครับก็ให้เราเข้าไปในตัวโฟลเดอร์ที่เป็นตัวโฟลเดอร์ที่ใช้ในการ สร้างงานของเรานะครับประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยนะครับเดี๋ยวโฟลเดอร์ส่วนใหญ่นะครับผมจะเอาเก็บไว้ในโฟลเดอร์ที่ชื่อ PDF นะครับประมาณนี้นะครับ ดูนะครับอันนี้ แบบฟอร์มที่ทดสอบเข้าไป นี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเห็นไหมครับภาพมันเคลื่อนมาทางขวานะครับแบบนี้ก็เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวก็จะแนะนำนะครับว่าวิธีการแก้หลังจากที่เด็กตอบฟอร์มมาแล้วเนี่ยเราแก้ยังไงนะครับถอยหลังออกมานะครับ ทีนี้ให้เรามองไปที่ ตัวนี้นะครับตัวให้เราเปิดขึ้นมาตัว 3 ตัวนี้นะครับเปิด Google Slide ขึ้นมาก่อนนะครับ ให้เปิด Google Slide ขึ้นมาแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับกดซูมตรงนี้นะครับซูมขึ้นมานิดนึงนะครับแล้วก็หยุดการซูมนะครับอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็เลื่อนลงมานะครับตัวนี้นะครับ อันล่างสุดนี้ก็นะครับรูปภาพที่เราเห็นนี่คือรูปภาพต้นแบบนะครับรูปภาพต้นแบบนะครับทีนี้ เดี๋ยวให้มาเปิดตัว Google Form ขึ้นมานิดนึงนะครับ เปิดตัว Google Form ขึ้นมาแบบนี้นะครับ หลังจากเปิดตัว Google Form ขึ้นมาแล้วเนี่ย คือความจริงนะตัว Google Form เราไม่ได้ใช้ทำอะไรนะครับก็ เพราะว่าเราจะแก้ไขตัวที่เป็น Google Sheet มากกว่านะครับแต่ว่าเพื่อเป็นไม่ให้มัน ชัวร์นะครับเพื่อให้มันชัวร์ก็คือให้เราเปิด Google Form ขึ้นมา แล้วเราจะทำการเรียกการตอบกลับเพื่อที่จะเปิด Google Sheet บางที งานของเรามันมีเยอะนะครับมีหลายอันอาจจะ ถ้าเราเปิดจาก Google Sheet เลยเนี่ยนะครับมันอาจจะมีการผิดพลาดได้นะครับ แบบนี้นะครับ พอเปิด Google Form ขึ้นมาแล้วให้ไปที่การตอบกลับนะครับ คลิกไปที่การตอบกลับแล้วให้เราคลิกไปที่ ตัวนี้นะครับดูคำตอบในชีตนะครับ หรือเปิด Google Sheet ขึ้นมานะครับ หรือเปิด Spreadsheet นั่นแหละครับ ก็อันนี้ยังครับ อันนี้ก็มีการส่งงานของตัวอย่างส่งงานของนักเรียนนะครับ สมชาย กับสมพรนะครับ ประมาณนี้นะครับเสร็จแล้วให้เรากลับไปดูที่ ตัวโฟลเดอร์นะครับ ตัว Google Drive แล้วก็เปิดไปที่โฟลเดอร์ที่เป็น PDF นะครับเรามาดูที่สมชายก่อนนะครับ เปิดดับเบิลคลิกขึ้นมานะครับ แล้วก็เลื่อนลงไปดูว่ารูปภาพเนี่ยมันมีการเคลื่อนไปทางไหนบนล่างซ้ายขวา อันนี้ลักษณะการเคลื่อนก็คือเคลื่อนไปทางขวา นะครับ ให้เรามาปรับปรุงนะครับตรง Google Slide ตรงนี้นะครับ ให้เราคลิกนะครับ คลิกแล้วก็กด Shift ค้างเอาไว้นะครับ แล้วก็กดคลิกมันจะได้ 2 ภาพพร้อมกัน แล้วมันจะเลื่อนมาทางซ้ายอยู่ประมาณนะครับ เราดูนะครับ ก็เยอะพอสมควรนะครับ ก็ให้เลื่อนมานะครับสไลด์กดลูกศรนะครับ กดลูกศรทางซ้ายเนี่ยเลื่อนมานะครับ ประมาณนี้นะครับ อีกนิดนึงนะครับ ประมาณนี้สมมุติผมมาประมาณนี้แล้ว อันนี้คือต้นแบบนะครับ เราขยับที่ต้นแบบ ทีนี้เราจะมาสร้างนะครับ ตัวนี้ใหม่นะครับ เดี๋ยวผมขอลบย้ายตัวนี้ เดี๋ยวผมขอลบตัวนี้ทิ้งเลยก็ได้นะครับ เดี๋ยวเอาไปไว้อยู่ข้างนอกนะครับไว้ใน Google Drive ก่อนนะครับ ย้ายไปนะครับ ทีนี้ให้มันโล่งไว้อย่างนี้นะครับใน Google ในโฟลเดอร์นะครับ PDF เสร็จแล้วให้เรากลับมาที่ตัวนี้นะครับ ตอนนี้นะครับ เราจะ สร้าง PDF ไฟล์ PDF ขึ้นมาใหม่ โดยใช้แถวสุดท้ายตรงนี้นะครับ โดยใช้แถวสุดท้ายตรงนี้นะครับให้ไปที่เครื่องมือนะครับ กดมาที่เครื่องมือแล้วก็มาที่โปรแกรมแก้ไขสคริปต์นะครับ เปิดโปรแกรมแก้ไขสคริปต์ขึ้นมาแบบนี้ พอเห็นโปรแกรมแก้ไขสคริปต์แล้วให้เรากดไปที่คำว่าเรียกใช้ฟังก์ชันนะครับ เรียกใช้ตัวนี้ กดไปที่เรียกใช้ เขาก็จะบอกว่าบันทึกการดำเนินการเห็นไหมครับ การดำเนินการเริ่ม การดำเนินการแล้วนะครับเขาก็กำลังทำอยู่แบบนี้นะครับ อันนี้ก็คือรูปภาพที่1นะครับ เป็นรูปภาพนักเรียน เขาประมวลผลเสร็จแล้วดาวน์โหลดเสร็จแล้ว นะครับ รูปภาพที่2ดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ รูปภาพที่3ดาวน์โหลดเสร็จแล้ว นะครับ ต้องรอให้เขา ขึ้นคำว่า ดาวน์โหลดเสร็จสิ้นการดำเนินการเสร็จสิ้นนะครับ เดี๋ยวนะครับรอสักครู่นี่นะครับดำเนินการเสร็จสิ้นแล้ว อันนี้คือเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้เรากลับมาดูที่ตรงนี้เห็นไหมครับเขาก็จะสร้างไฟล์ที่เป็นไฟล์ PDF ขึ้นมาให้เราแบบนี้เราเปิดดับเบิลคลิกเข้าไปดูนะครับ ตรงไหนที่มันไม่ตรงนะครับ เราก็ขยับนะครับ เห็นไหมครับ รูปภาพก็ยัง ไม่ตรงเท่าไหร่นะครับให้มาทางซ้ายอีกนิดนึงนะครับ เราก็กลับไปที่ต้นฉบับ นะครับผมจะมาอันนี้ก่อนนะครับ อันนี้กดมา1ครั้ง ประมาณนี้นะครับ พอได้ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะสร้างอีกคนหนึ่งถ้าเราสร้างตอนนี้กดนะครับกดเรียกใช้ตอนนี้ปิดตัวนี้ไปก่อนนะครับ ถ้าเรากดเรียกใช้ตัวนี้มันจะเป็นคนที่ตรงนี้นะครับคนที่2เหมือนเดิมเพราะฉะนั้นให้เราย้ายคนนี้ลงมาก่อนนะครับให้เราย้ายคนนี้นะครับ ย้ายคนนี้ลงมาไว้ข้างล่างนะครับย้ายมาไว้ข้างล่างแบบนี้นะครับ ย้าย สมชายเมื่อกี้สร้างของ สมพรไปแล้วนะครับทีนี้พอเราจะสร้างสมชายให้เราเลื่อนลงมาแบบนี้นะครับ อาจจะเอากลับกันไว้ใกล้ๆกันแบบนี้ตอนนี้อยู่บรรทัดที่2แล้วนะครับเขาอยู่บรรทัดที่2แล้วแล้วเราก็กลับมาที่โปรแกรมแก้ไขสคริปต์กดเรียกใช้อีกครั้งหนึ่งครับ อันนี้นะครับก็ ขึ้นว่าดำเนินการเรียบร้อยก็แสดงว่าสร้างไฟล์เสร็จแล้วเห็นไหมครับก็จะมีไฟล์ของสมชายขึ้นมาเมื่อกี้สมพรนะครับเราเปิดเข้าไปดูที่สมชายนะครับเลื่อนลงมานะครับ การตอบฟอร์มของสมชายเห็นไหมครับรูปภาพก็เกือบตรงนะครับถ้ายังไม่ตรงนะครับเราก็ใช้วิธีการ ขยับนะครับก็คือขยับเนี่ยนะครับ จนกว่ามันจะพอดีเราคิดว่าน่าจะประมาณนี้พอดีนะครับเราก็สร้างใหม่นะครับสร้างไฟล์ใหม่นะครับ ตอนนี้เรียกใหม่ก็ได้นะครับเอาสมชายใหม่ดูนะครับจนกว่า ต้นฉบับนะครับรูปภาพต้นฉบับของเราจะอยู่ในลักษณะตรงถ้ามีการ ขยับเขยื้อนนะครับขยับเขยื้อนแบบเนี้ยนะครับขยับเขยื้อนแบบเนี้ยนะครับแล้วเราก็สามารถที่จะแก้ไขได้ให้ตรงได้นะครับหลังจากที่นักเรียนส่งฟอร์มไปแล้วนะครับนี่นะครับเราก็ขยับได้ นะครับพอเราขยับได้ที่แล้วนะครับเดี๋ยวนะครับ ตัวนี้สร้างใหม่นะครับอันนี้แสดงว่าสร้างเสร็จแล้วนะครับเห็นไหมครับเสร็จสิ้นแล้ว นะครับผมปิดตัวนี้ไปได้นะครับกลับมาดูตรงนี้เห็นไหมครับเขาก็จะมีสมชายถูกสร้างขึ้นมาใหม่นะครับอันนี้นะครับดูเวลานะครับดูจากเวลานะครับ12:29นี่คืออันแรกนะครับอันที่สร้างมาใหม่เนี่ย12:30เนี่ยห่างกัน1นาทีเปิดเข้ามาดูนะครับ ฟอร์มการส่งงานนะครับส่งแบบฟอร์มเยี่ยมบ้านของสมชายก็จะ เห็นไหมครับรูปภาพก็จะตรงนะครับตรงถ้ายังไม่ตรงเราก็แก้ไขแบบนี้นะครับอันนี้ก็คือเสร็จแล้วนะครับบางคนบอกว่าเราจะนำไปใช้ได้อย่างไรนะครับในนี้นะครับจะลงไปในเครื่องคอมพิวเตอร์เราได้อย่างไรมีวิธีก็คือถ้าเราอยากจะเอาลงไปเป็นไฟล์แล้วก็อย่างเช่นสมพรเนี่ยแล้วก็คลิกขวา แล้วก็ดาวน์โหลดลงไปเลยนะครับ เขาก็จะทำการดาวน์โหลดไฟล์ลงไปอยู่ในคอมพิวเตอร์นะครับอยู่ที่ไหนครับอยู่ที่โฟลเดอร์ที่ชื่อว่า ดาวน์โหลดนะครับแบบนี้นะครับแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วปุ๊บ ถ้าเกิดว่าเราอยากจะได้ทั้งโฟลเดอร์นะครับนี่นะครับทั้งโฟลเดอร์นี้นะครับเพราะว่าบางทีมันมีเยอะนะครับ20 30 40 คนเนี่ยอย่างเงี้ยให้เรามาข้างนอกนะครับออกมาให้เห็นโฟลเดอร์แบบนี้แล้วคลิกขวา แล้วก็เลือกดาวน์โหลดที่ทั้งโฟลเดอร์เลยครับเขาจะทำการ ถ้ามีลักษณะเป็นโฟลเดอร์แบบนี้เขาจะทำการบีบอัดก่อนนะครับ บีบอัดก็คือบีบอัดให้เป็นไฟล์ zip นะครับพอเสร็จเรียบร้อยเขาก็จะทำการดาวน์โหลดเห็นไหมครับอันนี้บีบอัดแล้ว1ไฟล์ก็ดาวน์โหลดลงมา แบบนี้นะครับถ้าสมมติมันมีหลายคนนะครับเป็น 10 20 30 40 หรือมากกว่านั้นนะครับ เราก็กลับเข้ามาดูนะครับก็จะเห็น ที่ดาวน์โหลดลงมาแบบนี้ให้เราคลิกขวาแล้วก็ คลิกขวาแล้วก็ตอบ extract here นะครับคือแตกไฟล์ลงที่นี่มันก็จะได้ชื่อว่า pdf 1-2564 นะครับพอเปิดเข้าไปก็จะเห็นไฟล์ pdf ของนักเรียนทั้ง4ทั้งหมดที่มีอยู่ พอเราเปิดเข้ามาดูในโฟลเดอร์นะครับถ้ามันไม่แสดงลักษณะแบบนี้นะครับ แสดงว่านะครับมันมี ตัวที่เป็นไฟล์ นามสกุลของมันเนี่ยหายไปนะครับก็คือ เวลาเราจะแก้ไขก็คือคลิกขวาที่ไฟล์ตรงนี้ แล้วก็คลิกคำว่า rename นะครับแล้วก็เอาไว้ท้ายสุดแล้วก็พิมพ์เข้าไปคำว่า .p นะครับ pdf แบบนี้นะครับแล้วก็กด enter นะครับแล้วก็ตอบ yes นะครับไฟล์ก็จะเป็น นามสกุลของ pdf นะครับ Acrobat นะครับเวลาเราจะเปิดใช้งานก็ คลิกขวานะครับแล้วก็เปิดด้วย Acrobat หรืออะไรก็ได้นะครับแต่พอดีตัว Acrobat ผมมีปัญหาผมเปิดด้วย Google Chrome นะครับนี่นะครับเขาก็จะขึ้นมาแบบนี้ นะครับอันนี้ก็คือวิธีการแก้ไขปรับปรุงนะครับรูปภาพที่ขยับเขยื้อนหรือว่ามีการแก้ไขฟอร์มหรือว่าให้สั่งให้ตัว สคริปต์เนี่ยนะครับสั่งให้ตัวสคริปต์เนี่ยทำงานสร้างไฟล์ขึ้นมาใหม่นะครับเป็นวิธีการแก้ไขที่นำมาฝากกันวันนี้นะครับสำหรับวันนี้เอาไว้เท่านี้นะครับเจอกันใหม่ในวันหน้านะครับสวัสดีครับ